ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังพยายามจะเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณพ่อนะคะ ก็คือตั้งแต่เช้ามาพวกเราก็ยังไม่ได้ส่งข้อความอะไรใด ๆ ไปเลย เพราะตอนนี้แต่ตอนนี้แผนก็เริ่มจะแตกเพราะคุณพ่อเนี่ยอยู่ดีๆก็เปิดประตูออกมารับนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลัง standby รออยู่ แล้วตอนนี้พ่อแอบเข้าไปในบ้านแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าแผนเซอร์ไพรส์ของเราจะสำเร็จหรือเปล่า นี่เค้ก Yearly Yours เค้กข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
ดูกันดวินดวินเป่าไหมหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
อืม
Happy birthday
เอ๊ะไม่เห็นรถมันเลย
Happy birthday
Birthday
Happy birthday to you อ่ะอีกรอบค่ะดวิน Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday อุ๊ยนานวลหัวเหม่งเลยลูก
Birthday Happy birthday ผมหลิมเลยเรื่องใหญ่
Day Happy birthday you แหมแต่งตัวรอเลยนะ ปกติต้องใส่ชุดนอนนะ
ไม่มีชุดนอนนะมันหมดเลยไอ้อ้วนแม่มาให้เลย
คุณตา Happy birthday ยัง
เอ๊ะไม่ ไม่เห็นสองคนเลย
เป็นไงแนบเนียนไหมแผนหนู พ่ออยู่ดีก็มาเปิดประตูให้หนู หนูนี่ โอ้โหตายละได้กินไหมเนี่ยอธิษฐานยัง
ลืมละมั้ง
ลืมเลย ทำไมไม่มีไม่ไม่มีไม่มีอายุปัก
ไม่ต้องปักไม่
ก็บอกเลยเดี๋ยวอยู่เท่าไหร่
เยอะเท่าไหร่
หกสิบสองแล้ว
นับเกินอีกแล้ว